เอาครับเขาบอกต้องเบิ้ลให้เครื่องแตกก่อนก็ถึงจะเข้าให้ครับ
คันนี้น่าจะเจอ
เลขเจ็ด เจ็ดศูนย์หนึ่งครับพี่พันเจ็ดศูนย์หนึ่งครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นหนึ่ง หนึ่งสี่ห้าศูนย์ครับหรือว่าตันสี่ห้าสิบ
ตันสี่ห้าสิบตันสี่ห้าสิบ
เครื่องอะไรก็ได้ครับห้ามเครื่องคอมมันเร็ว
ใช่
ขอให้เป็นปั๊มสายเท่านั้นและน้ำหนักอยู่ที่ตันสี่ห้าสิบยางเรเดียลเท่านั้น ให้หนึ่งครั้งให้หนึ่งครั้ง เอาใหม่เอาใหม่ให้หนึ่ง สี่ครับชิวครับ นี่ครับเข้าไฟเลยครับ เดี๋ยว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 เอาใหม่เนี่ยครับเข้าลึกแล้วมันจะฟาวฮะ โอเค
หนึ่งหกสี่เก้า
หนึ่งหกครับยังไง
งานมาแล้ว
สิบสองต้นต้นมีไหมหรือว่าสิบเอ็ดปลาย
งานมาสุพรรณแล้ว
มาเลยครับสิบสองหกเจ็ดสามครับสิบสองหกเจ็ดสามครับ